ยายส้มคนเดิมนะจ้า <laughs> ยายส้มคนเดิมคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เอากดให้พี่หน่อย กดให้พี่หน่อย ขึ้นให้พี่หน่อย เอาถือโทรศัพท์ไว้พี่เฮ็ดเอง หันไปทางพุ่น อีหยัง อีหยัง นี่ใช่ไหม วันนี้ไหม
จ้าวันนี้แหละ กดสติกเกอร์เอียเออ เออนี่น่ะ
ไป
หัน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  หันหัน
แล้วเบิ่งเสียงเพิ่นเว้า ไม่ปิดเสียง
หันหัน
ไม่ปิด <laughs> ย่านเห็นย่านเห็นย่านเห็นหลาน
5753มันอะไรที่ออก
5753มาเด้อพี่น้องมาทักทายกันหลังเลิกงานคือเก่าล่ะจ้า
357ก็ออกเลย ว่าผู้ใด
ไปไหม <laughs> หัวคือยุงแต่ผู้ใดเนี่ยคือหัวยุงแต่ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในซอยคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง กรอกแล้วเหรอกรอกน้ำแล้วเหรอ
บอกแล้วเด้เอื้อย ฉันบ่มีน้ำกิน น้ำอยู่นู่นมันคาว
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าผู้ใดแอบเบิ่งยายส้ม
ฉันบ่มีเน็ต
มีเน็ตไหม เน็ตไม่มีเหรอ
จ้ะ
ไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ไปก่อน ไปก่อน <laughs>
ไปได้ไง
จ้าโอเค
ไปเดียวกัน
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน ไปไหม
ถามเพิ่นว่าเพิ่นทำเถียงแพงบ่
ฮะ
ทำเถียงใหม่แพงบ่เถียง3 ฟุต ถามดูเอื้อยเพิ่
เขาทำเหรอเขา
นทำบ่
เป็นเหล็กเขาเอาเหล็กทำเหรอหรือว่าไง
ถ้าเป็นใหม่น่ะทำบ่ว่าทำเถียง 3 ฟุตทำบ่
อ๋อ
ถามเพิ่นดู
เฮีย เฮียถ้าเป็นไม้เฮียทำเตียงนอนไหมคะ
ติดนอนไม้ไม่เป็นจ้ะ
อ๋อทำไม่เป็นจ้ะ
แต่เหล็กอย่างเดียว
เหล็กอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นเหล็ก3 ฟุตนี่แพงบ่จ้ะ ถ้าทำเถียงนอนเป็นเหล็ก3
เป็นเหล็ก
ฟุตแพงไหม
ซื้ออะไร
อ๋อเหล็กมันแพงเหล็กมัน ไปยัง เบิ่งบรรยากาศคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ตัวยังทางพุ่น จ้า โอเค เจอกันพรุ่งนี้จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณ
ไปทางไหน
เขาหันออกไปทางขุนนางที่บ่ได้หันออกไปใส่ตัวเด้ นี่ไงตัวยัง <laughs> หันออกไปถนนนี่จังสิ อย่างนี้ไง
ไปก่อน
บ่ตัวไปก่อน
เอ๊
บ่พี่สิน้ำกดตัว ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเด้อจ้าที่มาเป็นกำลังใจยายสม เดี๋ยว ยายสมตามไป เบิ่งย้อนหลังให้เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้า ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ในกรุงเทพล่ะจ้าพี่น้องนี่ มื้อนี้รถบ่หลายจ้า ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้าบ่ให้เห็นคนหรอกจ้าพี่น้อง ให้เบิ่งรถเด้อจ้าเด้อ ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ในกรุงเทพ รถหลายๆคือเก่าจะเฝ้าเบื่อยายสมเด้อจ้าพี่น้อง ยายสมขอเวลา15 นาทีเด้อจ้า ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้าที่มาส่งกำลังใจให้ยายสม ถนนคนเดินไปได้ไหม รถก็หลายหลายทางนี้จ้ะพี่น้อง
เขาท่าหมาเขาแบบ
<laughs> ข้ามถนนกันเด้อจ้า รถซิ่งซิ่งเด้อจ้า เพิ่นขายของ กับข้าว โรตี โรตี น้ำเต้าหู้จ้า ผู้ใดสิกินน้ำเต้าหู้จ้าพี่น้อง ถนนคนเดินคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มานั่งอยู่หน้าบิ๊กซีคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ยายส้มก็ให้เบิ่งภาพเก่าๆคือเก่า จะฟ้าวเบื่อยายส้มเด้อจ้า วันนี้จะกินอะไร อุ๊ย ทำไมเป็นอย่างนี้
จิราวัลย์ ชื่อจิราวัลย์
สวัสดีจ้า จิราวัลย์ผู้ใดเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เดี๋ยวยายส้มแคปหน้าจอไว้ ขอบคุณคุณจิราวัลย์เด้อจ้า ยายส้มเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง ไปนั่งตรงไหน นั่งนู่น ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ยายสมแคปไว้และเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายสมตามไปเด้อ จิอุ๊ยอุ๊ย
อะไร
จิราวันเหรอจิราวัน
เออ
ขอบคุณคุณจิราวันหลายๆเด้อจ้าที่มาเป็นกำลังใจยายสมยายสมก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พากันมานั่งอยู่หน้าบิ๊กซีคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง <laughs> ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าบิ๊กซี สวัสดีจ้ายายกลมขอบคุณหลายๆเด้อจ้ายายกลมที่มาเป็นกำลังใจให้ยายสมเด้อจ้ายายกลม
มันยายกลมขึ้นได้บ่เมื่อกี้นี่เห็นอยู่แวบๆแม่นบ่
ไอ้เมื่อกี้นี่น้องกลมขึ้นเวทีแม่นบ่น้องกลมแต่ยายสมมัน บ่เห็นดอกได้ยินแต่น้องหญิงหญิงว่าพะนะยายกลมขึ้นเวทีเพราะว่ายายสมบ่ได้ถือจับโทรศัพท์แม่เลิกงานมาก็เลยของแก
ตอนเปิดจะเห็นแวบๆแม่นแม่น
ขอบคุณน้องกลมเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่มาเป็นกำลังใจยายสมจ้า
ก็สวัสดีคุณจิรวรรณนะ
จ้า น้องกลมก็สวัสดีคุณจิราวันมาเด้อจ้าพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศเก่าๆคือเก่าล่ะจ้าน้องกลม ยายสมก็ขอเวลา15 นาทีเด้อจ้าน้องกลม ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณผู้ใดแอบเบิ่งนำเด้อจ้า ว่าไง เอาเบาๆลงก็ได้ <laughs>
อิหยังค่ายาหรือค่ายาค่ายา จ๊ะเอ๋
ตาเอฟบ่
จ๊ะเอ๋อิหยัง พี่กบว่าค่ายา
อ่านบ่ออกแม่ อ่านบ่ออกแม่น้องกลม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
น้องเขาอ่านคอมเมนต์เขาบ่ได้เนาะ เสียงเป็นจั่งใดน้อ เสี่ยวเสี่ยวเป็นจั่งใด
อ๋อเสี่ยวบ่เสี่ยวไอ้น้องกลมมันเพิ่นไอ้มื้อนี้ยายสมชวนมาอยู่เพิ่นเลยบ่มาเพิ่นบอกว่าเอ้ยวันนี้ฉันไม่ไปหรอกเอ้ยไปก่อนเลยว่าซั่นว่าไอ้เพิ่นก็ สากแขวอยู่แหมน้องกลม เพิ่นก็ปวดจ้อมปวดแขวปวดแขวเพิ่นบอกว่าเอ้ย เอ้ยอย่าไปหาทำนะทำแบบนี้ว่าซั่นว่าเพิ่นถอนแขวแม่น้องกลมเพิ่นปวดแขว <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นกินหยังก็บ่ถนัดว่าซั่นว่า เอ้ยอย่าไปหาทำนะ หวัดดี น้องกลม หวัดดีน้องหญิง
เอ๊ะ สวัสดีจ้าหญิงหญิงสวัสดีจ้าทุกคน
หญิงหญิง น้องไอ้หญิงหญิงก็อยู่ใกล้ๆน้องกลมเอ้ยอยู่ใกล้ๆยายสมนี่ล่ะ
ใกล้ๆกันนี่ล่ะจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณน้องกลมขอบคุณคุณวีลาวันเด้อจ้าขอบคุณผู้ใดแอบเบิ่งยายสมนำเด้อจ้า ยายสม ขอเวลาอีก3 นาทีเด้อจ้าน้องกลม
ผมว่าหยัง จอยบัดนี้ล่ะเสี่ยวข่อยพี่ผมว่า
เออเพิ่น
ร้านน้องใหญ่แล้วจ้า
ยังอันนี้อยู่ กินข้าวยามเว้นเพิ่นก็นั่งไอ้ยำแบบบ่แซ่บดอกเพิ่นกินข้าว
พ่อกำกับหน้ากล้องเราบ่ได้
เพิ่นแฮงเว้าไทยโคราชนะเพิ่นมาแฮงเว้าไทยโคราชเพิ่นว่า
ร้านน้องใหญ่แล้วจ้า
เอื้อยฉัน กินข้าวไม่อร่อยเลยเพิ่นว่า
ที่น้องๆ
เพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ
ส้มไล่ให้แน่ ยายส้มคนสารคามเว้าม่วนม่วนจ้า
<laughs> จ้า คนสารคามเว้า
ลุงยาวไปทางไหนน้อบ่รู้คือกันจ้าพี่กอมลุงยาวไปไหนบุเนี่ย
บ่รู้ บ่รู้คือกันพะนะน้องหญิงหญิงว่านั่น
สายรอไปรอทางไหน
น้องกลม น้องหญิงหญิงว่าไปเลาะทางใดบุพะนั่นว่า
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณคุณวีลาวันแล้วก็ขอบคุณน้องกลมขอบคุณผู้ใดแอบเบิ่งยายสมเด้อจ้า
จ้า
เหลืออีกนาทีหนึ่งนะจ้าพี่น้อง ยายสมก็สิให้เบิ่งแต่บรรยากาศอยู่หน้าบิ๊กซีนี่แหละจ้าพี่น้อง
ไป หันหน้ามาทางพี่
<laughs> หันหน้ามาทางพี่บ่
หันหน้ามาทางพี่
หันหน้าให้ข่อยเบิ่งแน่มันบ่น้องกลมเดี๋ยวให้เดี๋ยวยายสมมันเซ็ตน้ำผู้ดีออกก่อนเด้กลม
พี่น้องๆก็สามารถทักทายเข้ามาได้เลยจ้ะ
เพราะว่าเฮือนยายสมเต็มหน้าอยู่ แล้วเบิ่งในหัวก็ยุ่งๆแม่น้องกลม หวัดดีจ้าน้องกลมหวัดดีคุณวีลาวันจ้ะหวัดดีน้องหญิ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 ง
จ้า
<laughs>
สวัสดีพี่กบแล้วก็
คุณวีลาวัน
จิลาวัฒน์จ้ะ
วีลาวันหรือวีลาวัน
จิลาวัฒน์
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้
บอกว่าอยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
อ นี่อยากเห็นหน้าน้องหญิงหญิง
อยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าน้องหญิงหญิงว่าซั่นว่า
อยากเห็นหน้าน้องหญิงหรืออยากเห็นหน้าลุงยาวลุงยาวบ่ได้เข้ามาอยู่จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าน้องกลม
เราไปขาสายรอทางไหนบุลุงยาวก็ได้
ขอบคุณน้องกลมขอบคุณคุณกีฬาวันเด้อขอบคุณผู้ใดแอบเบิ่งยายสมก็สิขอตัวลงเวทีเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ล่ะจ้า บ๊ายบาย ยายสมขอตัวลงเวทีเด้อจ้าน้องกลมเดี๋ยวยายสมสิ ยายสมสิอันพากินอีหยังบัดนี้
ผมไล่แล้วว่าพ่อไล่ได้มันไปเบิ่งเต้นอยู่หรอเราก็เต้นแล้ว
อันน้องหญิงหญิงว่าน้องกลมฟ้าวไล่เด้อว่าซั่นว่าสิไปเบิ่งน้อง
อย่าเฝ้าไล่เด้อหนูลงก่อนเนาะ
อันสิไปเบิ่งน้องกลมเต้นอยู่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวยายส้มสิหาลงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวยายส้มสิ
สมพรอยู่
พาน้องกลมกินอีหยังเนาะบัดนี้เดี๋ยว
ไหนจ้ายายส้ม
จ้า
แม่นจ้างาม นางงามทั้งสอง
นางงามทั้งสอง
แท้ครับ อ้าวคุณจิรวรรณเราเป็นผู้ชายบ่
น้องกลมคุณจิรวรรณนี่เป็นผู้ชายบ่บ๊ายบาย เดี๋ยวยายส้มสิไอหาไม่ให้กินอีกรอบสองเด้อน้องกลมบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า